มาวันนี้เรามาทำแอร์ใหม่สองตัวนะครับ นี่ลูกค้าติดแอร์ TCL หนึ่งหมื่นสองพัน btu นะครับสองเครื่อง แต่ก่อนที่เราจะติดใหม่เราต้องรื้อของเราก่อนนะครับ ดู นี่ช่างใหม่ช่างท็อป นี่ แอร์ของเดิม เป็นของยอร์ก ยี่ห้อยอร์ก บ้านใหม่แต่เอาเขาแอร์มือสองมาติดสองตัว ตอนนี้มันก็เริ่มไม่เย็นแล้ว ก็เลยเปลี่ยนใหม่ บล็อกน้ำยาไปพี่ ถอดกรอบ เดี๋ยวเปลี่ยนกรอบใหม่หมดเลย เปลี่ยนกรอบเปลี่ยนสายไฟ เดี๋ยวผมไปเปิดข้างในก่อนนะ เดี๋ยวเปิดบล็อกน้ำยาก่อน
คอมทำงานอะไร
นี่ โอเค เราก็ปิดตัวเล็กก่อน ตัวใหญ่เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งพี่ ปิดตัวเล็กให้แน่นก่อน เอาเลย ไม่เย็นแล้วแหละ ครับ รุ่นแอร์ยอร์กปีสองพันสิบเอ็ด ตอนที่ผลิต นี่ เก้าแล้ว อ่ะโจปิด ปิดแอร์ ไปดูซับเบเกอร์ตรงนี้ อ่า เอาเลย ตัดเลย ยก อันนั้นตัดแล้วก็ยกขึ้นมา อ่า ท่อน้ำยา กี่ท่อ สองท่อ นี่ข้างหน้า กับข้างหลัง แล้วก็ดูสายไฟดิ
สายไฟตัวนี้
นี่
ไม่ทำแล้วมั้ง
มีมีมี
หลัก
สายไฟมี
ของเราไม่เห็นแถมเลย
ดูแล้วเหรอของโจไม่แถมเหรอ ฮะ
ตัวล่าสุดที่ตีนะไม่แถม
เหรอ
แต่อันใหม่นี้ยังไม่ได้แกะเลย ใหม่ยังไม่ได้แกะเลย
จะไม่แถมเลยเหรอเป็นไปไม่ได้ หนึ่งดาวอายก ปึ๊บ มีไหม
ไม่แถมแล้ว แถมบ้างไม่แถมบ้าง
เออใส่ไฟทำไมวะ TCL นี่ยังไงเนี่ย แกะเลย อันที่ไม่แถมใส่ไฟ สงสัยถ้าถ้าเป็นสองดาวหรือสามดาวน่าจะแถมใส่ไฟ
กุญแจเลื่อนแล้วก็เอาไอ้กล้องดำมัน
มีน้ำยาอะไรปะมี
ฮะ
เมื่อกี้เนี่ย
ลงได้ปิดไม่หมด
อืม
ล้างเป็นไหม
เปลี่ยนใหม่เลยเปลี่ยน สิบปี
แล้วก็ไปเรื่องตัวนี้
กูนูนะก็ไอ้บล็อกกล้องที่ดำๆอ่ะที่มันแบนๆอ่ะ
สรุปใส่ไฟไม่มีแถมแน่
อืมไฟเข้า
มีแค่ใส่เข้าอย่างเดียว
ใช่
ใส่ออกไปคอยร้อนไม่มี แค่นี้อ่ะวางไว้ก่อน วางไว้ก็ได้ นี่ TCL หนึ่งหมื่น สองพัน btu ต่อชั่วโมง หนึ่งดาวครับ โอเค อันนี้
เข้าไปไหน มึงย้ายห้องมาตัวนี้ ชุดบานนี่ชุดนี้ไปนู่นมัน ไอ้นี่ไปด้วย
ช่างมาตรฐานแน่ มีเช็คบอลแน่ อืม กึก ได้ยินแล้วกึกกึกกึก ก็แก๊กก็แก๊ก
ไม่ดังวะ
จะดังที่ประแจ
อ่ะพี่ตั้งเท่าไหร่
ไม่คิดไม่ได้
จากประสบการณ์ก็น่าจะ
อ่าอันนี้ก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ นี่ เย็นไหมเย็นไหมโจ
นี่
เปลี่ยนแอร์ใหม่ อันนี้ห้องนอน นะครับ ก็เสร็จแล้วไปที่สิ
เชื่อไม่รู้หมดเลย
อ่าดูด้านนอก อันนี้ลงใส่ลงใส่ดินให้ด้วย เพราะว่าบ้านนี้ไม่มีใส่ดิน นะ โอเคก็ประมาณนี้ อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ อืมใส่ดิน